ถึงแม้ว่าวันแม่ปีนี้จะไม่มีคุณแม่แล้ว แต่พี่ใหญ่อย่างบอยปกรณ์ก็ยังประคับประคองความรู้สึกของน้องๆไว้เป็นอย่างดี แถมยังแต่งตัวเป็นคุณแม่เพื่อให้น้องวันใหม่ได้กราบด้วย ท่ามกลางแฟนๆที่ส่งกำลังใจให้ครอบครัวฉัตรบริรักษ์กันอย่างมากมาย ล่าสุด บอยก็ได้ออกมาโพสต์ซึ้งถึงคุณแม่ พร้อมกับเผยพรข้อเดียวที่ขอคือ การได้เกิดมาเป็นลูกของแม่อีกครั้ง โดยบอยระบุว่า แม่ หกสิบเจ็ด วันแล้วเนาะที่แม่ไปยืนมองดูพวกบอยอยู่ข้างบน จริงๆแล้วเวลาบอยไหว้พระขอพร สิ่งที่บอยขอทุกครั้ง คือบอยจะขอให้แม่ ได้อยู่ในภพภูมิที่ดี ที่ที่แม่มีความสุข แต่แม่เชื่อไหม บอยพูดจริงๆนะ ทุกวันนี้บอยยังรู้สึกว่าแม่ไม่ได้ไปไหนเลย แม่ยังอยู่รอบๆตัวพวกบอยตลอด อยู่ในบ้านหลังนี้ที่แม่รัก บ้านหลังที่แม่เคยบอกกับบอยเอาไว้ว่า ให้พาแม่กลับบ้านนะ บอยขอบคุณแม่มากๆเลยนะ ที่ให้บอยได้เกิดมาเป็นลูกแม่ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของบอยแล้ว แม่ให้บอยได้เกิดมาเป็นลูกของแม่อีกนะ สุขสันต์วันแม่นะครับ รักแม่ที่สุด ปอลอไม่ต้องห่วงพวกน้องๆนะ บอยจะดูแลลูกๆของแม่ทุกคนให้ดีที่สุด งานนี้ก็ทำแฟนๆน้ำตาซึมไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ เพราะเข้าใจความรู้สึกของบอยดี และเชื่อเหลือเกินว่า ถ้าเลือกได้ คุณแม่ก็คงอยากจะได้บอยและน้องๆ มาเป็นลูกของแม่เหมือนกัน